การปะทะกันนะฮะปะทะกัน ที่แนวชายแดน ที่แนวชายแดนนะครับ ถามว่าพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ย มันเป็นพื้นที่พูดตรงๆนะครับเป็นพื้นที่ทับซ้อน นะครับประเทศไทยก็อ้างแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นว่าอาณาเขตประเทศไทยเนี่ย ไปถึงตรงโน้น กัมพูชาก็ถือแผนที่ อีกแผนที่หนึ่ง นะครับ บอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ เพราะใช้แผนที่คนละแผนที่ไง เหมือนกับ ไออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับสปก.ถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับเหมือนอุทยานแห่งชาติกับเขาใหญ่นะครับ ประเทศไทยเองก็ยังใช้แผนที่อยู่ สามสี่ แผนที่อยู่นะครับเราเลยจะมาทำแผนที่เขาเรียกว่า one map นะครับให้เป็นใช้แผนที่เดียวกันทั่วประเทศนะครับนี่กรมอุทยานกรมป่าไม้ก็ใช้แผนที่หนึ่งนะครับ ชาวบ้าน ชาวช่องเขาไม่เข้าใจ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะครับ โดยหลักคร่าวๆเนี่ย มันก็ต้องดูนะครับไทยเนี่ยเปรียบเหมือนเขมรสูง กัมพูชาเหมือนเขมรต่ำอะไรที่เป็นยอดเนินเนี่ยที่เป็นยอดสันเขาเนี่ยก็เป็นฝั่งไทย ถ้าลงไปสโลปมีหน้าผาต่ำไปก็เป็นของกัมพูชา แต่ว่ากัมพูชาเขาได้ใจ ได้ใจว่าเขาได้ปราสาทเขาพระวิหารไปทั้งทั้งที่มันตั้งอยู่ในเขตไทยเนี่ย นะครับตั้งอยู่ในเขตไทยเนี่ยบนยอด หน้าผาสูงเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นประเด็นที่เขามาแย่เรา นะครับเขามาแย่เราบอกว่าเขตกัมพูชาเนี่ยเข้ามาบนสันแดนเลย และเขาก็มาขุดคูเลตคูเลตสนามเพาะ คูเลตคือสนามเพาะ ถ้าภาษาทหารเขาบอกว่าเตรียมรบแล้วนะครับมาขุดคูเลตเข้าไว้นะครับเป็นบังเกอร์เพื่อจะมาปะทะแล้วเตรียมปะทะแล้วนะครับ ไทยก็จะไปขับไล่ว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตกลงกันแล้วไง ว่าถอยห่างไปคนละสองร้อยเมตรไง นะครับและคุณทำไมมาขุดตรงนี้นะครับ ก็เกิด การปะทะกัน นะครับก็เกิดการปะทะกันตอนนี้การปะทะกันเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาก็อ้างว่า ทหารไทยเนี่ย ลงมือก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้ครับว่าเสียงเนี่ยมันลงมือก่อนถ้าคนอยู่ในพื้นที่จริงๆจะฟังเสียงออกว่าเอ้ยนี่เสียงอาก้านะ นี่เสียง เอ็ม สิบหก นะฝ่ายเราเนี่ยใช้ เอ็ม สิบหก เป็นอาวุธหลักนะครับแต่ถ้าทหาร พรานประจำอยู่ตรงนั้นด้วยก็จะใช้อาก้าเป็นอาวุธหลักประจำกายนะครับ และมันเหมือนกับ เขามาแย่เรานะครับ และเราก็ไม่รู้ว่าไม่ได้มีการชันสูตรกันให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า นายทหารฝ่ายกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตเพราะ กระสุนฝ่ายเขาเนี่ย ลั่นถูกพวกกันเอง หรือว่าแนวเนี่ยมันมาจากฝั่งไทยไปโดนฝั่งเขานะครับแต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตด้วยนะครับไม่ทราบว่าหนึ่งคนสองคนนะครับ แต่ท่านทำไม่ถูกครับกัมพูชาครับ ท่านมาขุดคูเลตทำไมคนมันดีๆกันเนี่ยตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าเขาที่มันทับซ้อน ก็ลาดตระเวนไปก็คุยกัน แลกอาหารกินกันชวนกันนะครับ แต่นี่ไม่เข้าท่าพูดตามภาษาชาวบ้าน ไม่เข้าท่ามึงมาตั้งป้อมจะฟาดกูนี่หว่า นะครับทหารไทยก็บอกคุณต้องออกไปนะ ปะทะกันแป๊บเดียวป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะสิบนาที แต่สิ่งที่น่าห่วงใยคือ สมเด็จฮุนเซน ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชาท่านมาโพสต์ลง ช่องทางสื่อออนไลน์ว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขมร เขมรจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ส่งกำลังเสริมเข้ามาสมเด็จฮุนเซนนี่ใหญ่กว่านายกนะครับเพราะนายกกัมพูชาเป็นลูกของสมเด็จฮุนเซน ที่จริงท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชานะผมว่า เออได้เดี๋ยวช่องนี้มันบล็อกอีกมันเพิ่งเปิดให้ผมนะไปเล่าเรื่องอื่นดีกว่านะครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าคงศักดิ์ก็ตั้งผมเลยครับ ตั้งผมไปเป็นสารวัตร ย้ายนะฮะหลังจากที่ ไปฟาดไอ้เสือดำแล้วนะครับ ท่านลองไปหาเก่าๆนะครับปราบเสือดำแม่น้ำน้อยนะครับนะฮะ ผมก็ไปเป็นสารวัตรที่กิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ ใช่ไอ้กิจตลักหลุดนั่นแหละครับ <laughs> ลองลองไปฟังดูครับมาเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวช่องมันหลุดอีกนะครับ ผมไม่ได้แต่งหน้าครับเนี่ยก็หน้าสดๆอย่างเงี้ยนะครับแหมใครบอกว่าแต่งหน้าและใช้แอปหรือเปล่าไม่ได้ใช้แอปใช้เอิบอะไรเลยนะก็เอาอย่างเงี้ยครับแก่ๆมันก็ต้องยอมรับสภาพว่าแก่นะฮะ ผม ผมไม่สนับสนุนให้ประเทศไทยกับกัมพูชารบกันนะครับหรือเกิดการปะทะกันนะครับ ขอให้เจรจาด้วยสันติครับเพราะว่ามันเดือดร้อนทหารชั้นผู้น้อยเดือดร้อนประชาชนที่เขาอยู่แนวชายแดนครับนะฮะ เรามีเพื่อนดีกว่านะครับแต่เพื่อนเกเรอย่างนี้ก็แนะนำให้ปิดด่านครับ ดีที่สุดปิดด่านครับ ปิดด่าน ปิดด่านแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกนะครับปิดด่านแล้วรู้สึก ปิดด่านเดี๋ยวก็โอดโอยครับมาเนี่ย ผมอ่านคำถามไม่ค่อยทันนะครับเพราะดูช่องซ้ายทีช่องขวาทีอะไร ท่านที่จะมาพบผมเพื่อจะร้องเรียนเรื่องตำรวจเนี่ย ท่านเขียนจดหมายมาเลยครับไปถึงก็ร้องทางช่องทางถึงประธานที่นา เรื่องร้องเรียนตำรวจส่งไปที่สำนักงานจเรตำรวจ รามอินทราเลยครับท่านไม่ต้องเสียเวลา มานะครับ มีวันนั้นนะครับ เมียบังคับให้ผัวมาร้องเรียนนะครับไปนั่งรอผม ผมก็จะเข้าประชุมถ้าผมไม่เข้าประชุมมันก็ไม่ครบองค์ประชุมไม่ครบองค์ประชุมมันก็เปิดประชุมไม่ได้ แต่ผมด้วยมารยาทก็ต้องรับเรื่องร้องเรียน นะครับผมก็พาไปพบเจ้าหน้าที่ให้เขียนรายละเอียดในการร้องเรียนปรากฏทะเลาะกันผัวเมียทะเลาะกันอีกนะครับจะตบจะตีกันนะครับ ผมมาที่นี่ผมก็มีภารกิจฮะต้องมาไลฟ์ไลฟ์สดต้องมาไลฟ์สดด้วยนะครับก็ไม่พร้อมที่จะรับเรื่องร้องเรียนใครนะครับ ขอให้มันเป็นรูปคณะกรรมการไงนะครับเป็นรูปคณะกรรมการไงนะครับ ก็ให้ร้องไปให้ถูกช่องทางเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมนัดแนะกับท่านมาร้องนะฮะ ผมไม่เครียดนะผมคิดในทางที่ดีนะครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ดีทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นก็ดีทั้งนั้นนะครับถ้าเครียดแล้วน่าจะเหี่ยว อดนอนคืนเดียวน่าจะเหี่ยวเลยนะครับน่าจะเหี่ยวเลยนะครับ กินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆนะครับน้ำทำให้ผิวหน้าเต่งตึงนะฮะ เครียดไม่ได้ครับ ต้องกินน้ำเยอะๆครับกินน้ำเยอะๆก็ แต่ไม่ใช่กินสักวันหนึ่งห้าลิตรเลยนะครับต้องจิบเรื่อยๆจิบเรื่อยๆครับมันเหมือนต้นไม้ ใครหน้าเหี่ยวนะมันเหมือนต้นไม้ไม่ได้รดน้ำเนี่ย มันจะเหี่ยวเลยครับไม่เชื่อลองดูครับวันนี้อดนอนทั้งวันแล้วไม่กินน้ำนะครับพรุ่งนี้เหี่ยวกระทันหันเลยนะครับ ตีนกาที่เนี่ยมันจะมาเลยปั๊บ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 เต็มเลยนะครับมาเนี่ย ผมเคยลงโทษลูกน้องหนักสุดใช่ไหมฮะ มีเพียงรายเดียว ที่ไล่ออกจากราชการนะครับเพราะว่า เขา ค้ายา ค้ายาเสพติดครับ เดิมผมอยู่สามร้อยยอดและเขาอยู่ปราณบุรีผมก็ได้ข่าวไอ้คนเนี้ย ส่งยามาตลอดนะครับยศจ่านะครับ เราก็ไปจับกุมแล้วก็จะออกหมายจับเขาแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนนะครับผู้บังคับบัญชาเลยย้ายเขา